สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาทำเมนูกาแฟนะครับเพื่อนๆในแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับก็จะเป็นเมนูที่ผมอยากจะลองทำมานานแล้วนะครับนั่นก็คือ ปกติเนี่ยเราทำเมนูกาแฟแล้วก็ชาเขียวเนี่ยเราจะใช้ ชงกาแฟแล้วก็อาจจะ top ด้วยชาเขียว น้ำชาเขียวด้านบนหรือว่าเราทำเมนูชาเขียวนมด้านล่างแล้วก็ใช้ช็อตกาแฟ top ด้านบนนะครับแต่วันนี้เราจะ เอาชาเขียวแล้วก็กาแฟเนี่ยนะครับเพื่อนมาผสมกันตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมโดยที่ผมจะใช้ตัวผงกาแฟแล้วก็ใบชาเขียวเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในบาสเกตเดียวกันแล้วก็จะสกัดออกมาเป็น น้ำกาแฟที่ผสมชาเขียวตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็เอามาชงเมนูเป็นเมนูลาเต้มะพร้าวนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือผมไม่เคยลอง ทำมาก่อนเลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับตัวเม็ดกาแฟที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นของ Coffee Premier นะครับผมตัวนี้เป็นตัว blend ผสมกับอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้กาแฟบดประมาณ สิบห้า กรัมนะครับแล้วก็ใช้ตัวชาเขียวประมาณสักสามกรัม หรือเท่าที่ตัวบาสเกตผมรับได้นะครับ โอเคครับผมก็จะได้ตัวผงกาแฟนะครับ ประมาณสิบห้ากรัมนะครับเพื่อนๆ ใส่ไปในบาสเกตก่อนนะครับสิบห้ากรัม เกลี่ยกาแฟให้ร่วนๆซุยก่อนนะครับเพื่อนๆ เราแถมกาแฟลงไปก่อนนะครับ แถมกาแฟให้แน่นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ใบชาเขียว ไว้ด้านบนนะครับไม่แน่ใจว่าตัวบาสเกตผมมันจะรองรับได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูก่อนครับชาเขียวก็จะเลือกเป็นแบบละเอียดหน่อยนะฮะ ผมใช้ประมาณสามกรัม top ด้านบน ตัวกาแฟนะครับเพื่อนๆกาแฟอัดแน่นแล้วจะอยู่ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวขอแถมตัวนี้อีกรอบหนึ่ง จริงๆผมตั้งใจจะใส่แผ่นกระจายน้ำนะครับแต่ว่ามันน่าจะแน่นตัวบาสเกตนะฮะอันนี้ไม่ใส่ดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวไปสกัดน้ำชาเขียวแล้วก็กาแฟกันครับ ก็ยังไม่เคยลองนะครับเดี๋ยวลองครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ อืม ก็จะสกัดเอาตัวช็อตกาแฟแล้วก็ชาเขียว สองออนซ์หรือว่าหกสิบมิลลิลิตรนะฮะ น้ำออกมาแล้วนะครับผม จะเป็นช็อต กาแฟที่มีชาเขียว มีน้ำชาเขียวมีช็อตชาเขียวอยู่ในนั้นด้วยนะครับสีก็จะกลมกลืนระหว่างสีดำแล้วก็สีเขียวนะฮะ เราจะสกัดเอา สองออนนะครับโดยที่เราไม่ได้สนใจเรื่องเวลานะครับอ่า นี่ฮะหน้าตาของช็อตกาแฟผสมชาเขียว นะครับก็จะมี crema เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ crema น่าจะเป็นในส่วนฝั่งของ crema ของกาแฟมากกว่านะครับแล้วก็ผสมสีของชาเขียวเข้ามาด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราไปปรุงนมมะพร้าวกันครับผม วันนี้ใช้แก้วเสิร์ฟสิบหก สิบหกออนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผม นมสดพาสเจอไรส์นะครับผมหกสิบมิลลิลิตร นะครับ โอเคครับต่อไปเป็นน้ำเชื่อมนะครับผม ประมาณสิบห้ามิลลิลิตร นะครับเพื่อนๆ สิบห้ามิลลิลิตร นะครับไม่ใช่สิบห้ากรัมนะฮะน้ำเชื่อม โอเค มะพร้าวจะใช้สองออนหรือว่า ตีไปหกสิบกรัมนะฮะผมไม่แน่ใจว่าน้ำมะพร้าวมันเบาหรือว่ามันหนักกว่าน้ำ ใช้หกสิบกรัมนะครับผม โอเค แล้วก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันครับ ก็เป็นเมนูที่ผม create ขึ้นมาใหม่เนาะ ยังไม่ตั้งชื่อเลยนะครับ นี่ จะมีความหอมของมะพร้าวความมันของนมแล้วก็มีความหวาน โอเคเราได้ นมมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตักน้ำแข็งแก้วสิบหกออนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ที่เหลือเรา จะ top ตัวกาแฟชาเขียวเราลงไปนะครับผม ไว้ด้านบนนะครับ ยังไม่รู้นะครับรสชาติจะเป็นยังไงครับผมก็เดี๋ยวไปชิมกันนะฮะเดี๋ยว ตอนนี้เราทำให้เสร็จก่อนก็คือ top น้ำชาเขียวกาแฟลงไปครับ สกัดทีเดียวคือได้ทั้งชาเขียวแล้วก็ช็อตกาแฟนะครับ นี่ สีก็จะออกประมาณนี้นะครับผม สีเข้มๆดำๆเขียวๆบอกไม่ถูก พร้อมเสิร์ฟครับผม โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูนี้นะฮะที่ผม create ดูนะครับผมก็ใช้น้ำ ใช้ ผงกาแฟนะครับผมแล้วก็สกัดพร้อมกับตัว ใบชาเขียวนะครับแล้วก็ ทำเป็นเมนูลาเต้นะครับโดยในลาเต้ในในนมเนี่ยก็จะมี นมสดพาสเจอไรส์นะครับผมน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับผม อ่ะ น้ำมะพร้าวนี่ก็ซื้อจากเซเว่นนะครับเพื่อนๆยี่ห้อนี้นะฮะ มีความหอม มันของนมแล้วก็ ใส่น้ำเชื่อมไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆให้มันมีรสหวานหน่อยผมไม่แน่ใจว่ารสชาติด้านข้างบนเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างคือเรากันไว้ก่อนนะครับ กันรสชาติไว้ก่อนนะครับในตัวของนมมะพร้าวเนี่ยคือโอเคอยู่แล้ว รสชาติที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ต่อไปก็จะผมจะไม่ชิมด้านบนเพียวๆนะฮะ ด้านบนเนี่ยผมจะไม่ชิมเพียวๆนะฮะเดี๋ยวผมจะชงรวมกับนมมะพร้าวเลยนะครับเพื่อนๆรวมกันไปเลย ทั้งชาเขียวแล้วก็กาแฟแล้วก็นมมะพร้าวนะครับ อืม อืม ดีแล้วที่ผมตัดสินใจใส่ตัวน้ำเชื่อมลงไปนิดนึงนะครับเพราะว่า พอเราผสมตัว น้ำกาแฟแล้วก็ชาเขียวลงไปเนี่ยมันจะ มีความหวานพอดีเลยฮะหรือว่าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็เติมเพิ่มขึ้นไปได้นะฮะผมใส่ประมาณ เมื่อกี้ผมใส่ประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลลิลิตร ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับก็ มันเป็นการเผื่อรสชาติไว้นะครับเพื่อนๆพอไปชงรวมกับ น้ำกาแฟแล้วก็ชาเขียวเนี่ยมันจะมีความหวาน พอดีพอดีนะฮะไม่หวานมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำให้รสชาติมันไม่ไม่เฝื่อนแล้วก็ไม่ไม่ขมอะไรมากเกินไปนะครับคือสามารถดื่มได้ในในระดับที่แบบว่าคนดื่มกาแฟทั่วไปเนี่ยสามารถดื่มได้กาแฟนมเนี่ยนะฮะ ส่วนรสชาติของกาแฟแล้วก็ชาเขียวเนี่ย ความขม กลิ่นของกาแฟเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ออกมาโดดเหมือนกับเรา เราชงกาแฟเพียวๆอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆกลิ่นของกาแฟเนี่ยมันจะ มีความ drop ลงมานิดนึงเพราะว่ามันจะมีกลิ่นของชาเขียวมาด้วย อืม มันจะทำให้เราฝาดลิ้นขึ้นมานิดนึง คือมันก็ขึ้นอยู่กับใบชาที่เราใช้ด้วยนะครับผมก็ สรุปแล้วเมนูนี้ก็สามารถทำขายได้นะอันนี้โดยความเห็นส่วนตัวสามารถทำขายได้นะครับเพราะว่ารสชาติมันก็โอเคเลยเหมือนกับคนที่ไปสั่งเมนูที่ร้านนะฮะเอา สั่งชาเขียวนมสดแล้วก็ top ด้วยกาแฟดำหรือว่าช็อตเอสเปรสโซ่นะครับเพื่อนๆก็มันอาจจะ ใกล้เคียงอาจจะใกล้เคียงกันนะครับกับการสั่งแบบนั้นแต่ว่า ในส่วนของตัวนี้คือผมเพิ่มความเป็นนมมะพร้าวเข้ามาด้วยทำให้มันมีความหอมละมุนมากขึ้นนะครับสำหรับแก้วนี้นะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะลอง create มาฝากเพื่อนๆนะฮะสำหรับเมนู ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับเพื่อนๆมันมีส่วนผสมหลายอย่างนะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะก็ลองไปทำดูนะเพื่อนๆรสชาติเป็นไงก็บอกด้วยครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะแต่ชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ